รักออนไลน์รักทางไกลมีโอกาสที่จะสมหวังหรือไม่ ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่อาจจะกำลังคุยกับคนไกลต่างถิ่นต่างแดน ชาวต่างชาติ หรืออาจจะเป็นคนไทยที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ แล้วก็อาจจะมาเจอกันทางช่องทางออนไลน์ คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วก็อยากจะรู้ว่ามันมีโอกาสไหมที่ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาอ่ะ จะพัฒนากันไปจนถึงขั้นได้คบกันจริงๆนะคะ มาดูซิ ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักทางไกลนะคะ รักออนไลน์ จะได้เป็นแฟนกันจริงๆไหม เป็นพลังงานของคนที่สื่อสารกันทางไกลนะคะ ชัดเจนมาก ไพ่2ดาบกับไพ่7ถ้วยเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นการคุยออนไลน์นะคะ โอเค อยู่ในช่วงของการ ทดลองเรียนรู้กันนะ โอเค คนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความทิฐิอีโก้ มั่นใจในตัวเอง เอาความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะ เขาเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของภารกิจหน้าที่การงานหรือการเรียนเป็นอันดับหนึ่ง เรื่องความรักไม่ใช่เป้าหมายหลักของเขานะ และก็เขาเป็นคนที่เปิดใจรักใครยากมาก ดังนั้นถ้าเขาเปิดใจรักใครได้อะเขาจะจริงจังชัดเจน แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปจนถึงขั้นแต่งงาน เขามีความเป็นผู้นำสูง ถ้าเขา ได้คบกับใครอ่ะ เขาก็จะเป็นคนที่แบบออกแนวสาย support สายเปย์นะ อาจจะพูดไม่หวาน อาจจะไม่โรแมนติก แต่เขาจะเน้นไปที่การกระทำมากกว่าคำพูด ในความรู้สึกของเขาตอนนี้นะ เขามองว่าในความสัมพันธ์เนี่ย มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่คุยกันทางไกล คุยกันทางออนไลน์ ยังไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่จับต้องได้ นะคะ เป็นช่วงที่ทำความรู้จักกัน แล้วก็เป็นช่วงที่ลองมา เรียนรู้ ลองมาศึกษาอุปนิสัยใจคอกัน แต่ถ้าจะให้เขาเหมือนให้คำตอบได้เลยในตอนนี้ว่าเนี่ยที่ฉันคุยกับเธอทางไกลมาตลอดเนี่ย ทางออนไลน์มาตลอดเนี่ย จะได้เป็นแฟนหรือยัง บอกเลยว่ายัง นะคะ เพราะว่าคนคนนี้เขาชอบอะไรที่มันเป็นจริง เป็นเหตุ เป็นผล ไม่ใช่การพูดคุยทางออนไลน์ แล้วก็มา จินตนาการเพ้อฝัน จนกว่าคุณกับเขา จะได้เดินทางมาเจอกัน ได้ออกไปลองใช้ชีวิตไปทานข้าวไปท่องเที่ยวนะคะ เหมือนมาศึกษากันซึ่งหน้า มันถึงจะทำให้เขาอะสามารถที่จะรู้ได้ว่าอยากจะไปต่อกับเราถึงขั้นเป็นแฟนไหมนะคะ และก็คนคนนี้เขาเป็นคนที่อย่างที่บอกว่าเปิดใจยาก เพราะฉะนั้นการที่ได้มาเจอกันน่ะไม่ใช่ว่าเจอปุ๊บเขาจะให้สถานะนะ คุณกับเขาจะต้องใจเย็นเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ ใช้เวลาเรียนรู้กันค่อนข้างที่จะนาน กว่าเขาจะตกผลึกได้ว่าควรจะให้สถานะแบบใด ดังนั้นสิ่งที่เห็นก็คือคุณอย่าใจร้อนนะ คุณอย่าไปเร่งเขา อย่าไปเร่งว่าจะเอาสถานะ หรืออย่าไปพยายามบังคับควบคุมเขา เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีการไปเร่ง หรือไปบังคับอยากจะเอาสถานะ ระวังว่ามันจะมีปัญหากันนะคะ เพราะว่าเขาไม่ใช่คนที่คุณจะควบคุมได้ หรือไม่ใช่คนที่คุณจะสั่งได้ ปัญหาเบาๆที่จะตามมาถ้าคุณไปบังคับควบคุมเอาสถานะอะไรจากเขา เอาความชัดเจนจากเขา ปัญหาเบาๆเขาก็เงียบหายไป ไม่อ่านไม่ตอบ หรืออ่านแต่ไม่ตอบก็คือเพิกเฉยนะคะ แต่ถ้าถึงขั้นแบบรุนแรงเนี่ยก็คืออาจจะทะเลาะกันบ้านแตกบ้านพังกันเลยทีเดียว แล้วเขาก็จะถอยห่างออกไปนะ ทีนี้มาดูกันสิว่า แล้วถ้าในอนาคตน่ะได้มาลองเจอหน้ากันใช้เวลาทำกิจกรรมร่วมกันแล้วอ่ะ ถามว่ามันมีโอกาสที่เราจะทำให้เขาประทับใจจนเขาอยากจะเปิดใจกับเราหรือไม่ อ่ะ ขอดูซิ แล้วมันมีโอกาสไหมล่ะ ที่จะเปิดใจเขาให้เขาประทับใจในตัวเรา ใจเย็นๆนะคุณ เพราะว่าพลังงานของไพ่ที่เห็นตอนนี้โอ้ 7 เหรียญ The Moon กับ The Star คือในมุมมองของหมอณชานะ หมอณชาว่ามันเป็นไพ่ไม่กระตือรือร้นน่ะ เป็นไพ่สบายๆ เรื่อยๆ เอื่อยๆ ชิลๆ เหมือนไพ่ขี้เกียจ อยากคุยก็คุย อยากพักก็พักนะคะ แล้วก็ไม่ชอบให้ใครบังคับควบคุม แล้วก็ออกแนวแบบว่าเหมือนไม่ค่อยชอบที่จะมาพูดมาแสดงความรักอะนะ ออกแนวปากแข็งด้วย หรือไม่ก็เป็นคนปากหนักอะ ไม่ค่อยพูด เขาสนใจเรื่องงาน เรื่องงานนี่สู้ตาย แต่เรื่องความรักนี่แบบเหมือนกับว่าไม่ค่อยอยากที่จะเปิดเผยความรู้สึกสักเท่าไหร่ ไพ่หนึ่งถ้วยมาละนะคะ คำถามของเราก็คือถ้าได้มาเจอกันได้ใช้เวลาร่วมกันอะนะคะ แล้วมีโอกาสจะได้คบกันเป็นแฟนไหม มีโอกาสหนึ่งถ้วยนะคะ แต่คุณรอได้ไหม ไพ่บอกว่าคุณจะต้องใจเย็นไม่เร่งรัด ถ้าคุณเร่งรัดนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ไม่ยอมให้บังคับอยู่แล้ว อาจจะทำให้ถึงขั้นแตกหักจบกันไปนะคะเนี่ยไพ่ใบเนี้ยถ้าไปเร่งเขาอ่ะจะเอาสถานะอาจจะผิดหวัง แต่ถ้าคุณชิลๆสบายๆใจเย็นนะคะ ให้เวลาเขาเนี่ยเห็นไหมเขาอยากคุยเขาอยากนิ่งเขาอยากไปโฟกัสเรื่องงานเขาอยากไปทำอะไรปล่อยเขาเราก็เป็น safe zone ให้เขานะคะในอนาคตมันมีโอกาสที่จะพัฒนา แต่คุณจะต้องอดทนนะคะ คุณจะต้องอดทน คุณจะต้องใจเย็น แล้วมันจะมีช่วงที่คุณรู้สึกนอยอ่ะรู้สึกแบบว่า เออฉันรู้สึกว่าฉันจะไปต่อดีไหมฉันรู้สึกว่าการพยายามของฉันเนี่ยมันจะเป็นผลไหมจนเราดิ่งจนเรานอยอ่ะจนเราแบบว่ารู้สึกว่าจะต้องเสียใจไปกับความสัมพันธ์นี้ไปอีกหลายครั้งแต่ถ้าคุณอดทนผ่านไปได้ นะคะคุณกับเขาก็มีโอกาสจะได้คบกันเป็นแฟนอ่ะขอดูซิระยะเวลานะคะว่า ถ้าเรา อยู่ในความสัมพันธ์นี้เจอกันแล้วจะต้องใช้เวลาสานสัมพันธ์กันไปอีกนานแค่ไหนถึงจะได้เปิดใจกันเป็นแฟนมาดูซิถ้าได้มาเจอแล้วก็ได้ใช้เวลาร่วมกันอ่ะจะต้องนานแค่ไหน ภายในปีนี้อ่ะจะได้เป็นแฟนกันไหม โอ้ใช้เวลานานคุณ คือเขาเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะทิฐิอีโก้แล้วก็ เหมือนไม่ชอบการเร่งอ่ะเนี่ยไพ่มันจะเฉยๆยังไงไม่รู้อ่ะไม่ชอบการเร่งนะคะแล้วก็ไม่ชอบให้ใครบังคับควบคุม ค่อนข้างที่จะรักอิสระแล้วเขาโฟกัสเรื่องงานนะคะโฟกัสเรื่องงานเรื่องการทำมาหากินการหาเงินมากกว่านะคะและถ้าใครที่ยิ่งแบบแสดงออกมากๆว่ารักว่าชอบเขาหรือเข้าหาเขาจนเกินไปมันจะทำให้เขาอึดอัดคือเขาเป็นคนที่ชอบอะไรที่ท้าทายเหมือนออกแนวแบบว่า พวกที่ชอบอะไรยากๆชอบอะไรที่แบบต้องใช้ความอดทนแล้วก็พยายามถ้าคุณแสดงออกไปเลยว่าคุณเป็นของตายเขาหรือ standby เพื่อเขาตลอดเวลาเขาจะรู้สึกว่ามันหมดความท้าทายหมดความตื่นเต้นแล้วเขาก็จะไปดังนั้นสิ่งที่คุณต้องแสดงออกก็คืออย่าไปแสดงออกมากว่าคุณรักแล้วก็เหมือนรอเขาอะนะต้องทำยังไงก็ตามให้เขารู้สึกว่าเขาก็ยังได้ใช้ความพยายามในการที่จะจีบคุณในการที่จะเข้าหาคุณ คุณต้องเป็นอะไรที่แบบ คือไพ่ strength เนี่ยคุณจะต้องไม่เข้าหาเยอะอะนะแล้วก็อยากให้คุณอะ เหมือนมาโฟกัสที่ความสำเร็จเป้าหมายในชีวิตอย่าออกแนววิ่งตามอะนะเวลาที่ว่างเว้นจากเรื่องภารกิจเรื่องงานก็มาคุยกันบ้างแต่คุณจะต้องไม่ทำตัวแบบเหมือนว่างเพื่อเขาตลอดเวลาบางครั้งเราก็ต้องแสดงออกบ้างว่าช่วงนี้ยุ่งอยู่นะคะยุ่งอยู่นะครับทำงานอยู่นะ ทำให้เขารู้ว่าคุณสนใจเรื่องการที่จะ สร้างเนื้อสร้างตัวทำมาหากินนะคะ ให้เรื่องนี้เป็นอันดับหนึ่ง ส่วนเรื่องความรักก็จะเป็นในลักษณะที่ว่ามาเติมเต็มกันบ้างในช่วงเวลาที่ว่างเว้นจากเรื่องงาน นะ คนคนนี้เขาเคยมีปมความผิดหวังในอดีตด้วยแหละ มันก็เลยทำให้เขาอ่ะ เหมือนจะเปิดใจกับรักครั้งใหม่ค่อนข้างยากนะคะ แต่ keyword ของไพ่มาแล้ว The Sun เขาชอบคนที่มองโลกในแง่ดี ชอบคนที่เต็มไปด้วยพลังงานบวกบวก พลังงานที่แบบเหมือนเต็มไปด้วยรอยยิ้ม แล้วก็คิดบวก แล้วเขาชอบคนร่าเริงสดใสนะคะ ดังนั้นโดยรวมไพ่ก็จะสื่อว่าคุณจงทำความสัมพันธ์นี้ให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบสบายๆ ไม่อึดอัดไม่กดดัน แล้วก็จงเป็น safe zone ไม่เข้าหาเขาเยอะจนเกินไปนะคะ แล้วมันก็มีแนวโน้มว่าปีนี้จะได้พัฒนาไปจนถึงขั้นเป็นแฟน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ